สวัสดีค่ะ มาพบกับเมียวเมและแม่แอ๋วสวรรค์บ้านนา
สวัสดีค่ะ เจอกับยายแอ๋วสวรรค์บ้านนาเหมือนเดิมค่ะ
มื้อนี้จะไม่เห็นอย่างค่ะแม่แอ๋ว
หมกปลานิลค่ะ
โอ้หมกปลานิลค่ะหมกปลานิลตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่และก็อร่อยด้วย
และก็อร่อยว่าสั่นใส่เครื่องอันหลายป่ะจ๊ะนี่มีเครื่องมีอย่างแน่
หลายนะเนาะหลายตัวเนาะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เครื่องน่ะ พริกพริกตะไคร้ใบบักกูดหอมแดง หอม
ค่ะ
ทุกอย่างรวมมิตรอยู่ในนี่หมดพริกสดๆใหม่ๆพุ่น
นี่จ้ะมาดูมาดู
รสจัดรสจัด
รสจัดรสจัด
ต้องทำรสจัดเด้ถ้าบ่ทำรสจัดนี่คาว
มะขาวเนาะ
แม่น
นี่จ้ะ
ก็ต้องใส่ให้มันถึงเครื่องหมกปลานี่
อ่า มื้อนี้สิมาห่อแบบมดใบตองมันมาจาก
แม่นใบตองบ้านเรานี่ล่ะ
โอ้จะได้ความหอมของใบตองเนาะ
ไปเก็บ แม่นไปเก็บเอาอยู่สวน
อืม จ้ะนี่ห่อไปบ้างแล้วเนาะ
ห่อไปบ้างแล้ว
อ่า แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเอาไปนึ่งเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะแม่น
อ่านี่ค่ะ เราจะมาชมกันต่อเนาะค่ะเนาะว่า อ่าแม่เอาจะห่อห่อตรงนี้ให้หมดก่อนเนาะค่ะเนาะห่อหลายเนาะ
หลาย เพราะว่าเพื่อนบ้านเยอะ
อ๋อ
แบ่งปัน
แบ่งปันให้เพื่อนบ้านทานด้วยกัน
แม่น ใช่
อ๋อจ้ะ
อันนี้เราก็จะใส่ผักชีลาว ผักนางรัก หรือว่าผักอีตู่บ้านเรานั่นล่ะ
จ้ะจ้ะ
ใส่หอมให้มันหอมให้มันดับกลิ่นนะ เพราะว่าเราต้องใส่ตัวนี้
หาดับคาวเนาะ จ้ะ
ถ้าขาดตัวนี้บ่ได้เดะ
อืมแม่นบ่
มันจะคาวแล้วก็มันถูกกันเข้ากัน เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันต้องใส่กันพอดี
รสชาติต้องจัดใช่ไหมคะ
รสชาติต้องจัดใส่ผงนัว
อืม
น้ำปลาร้า รสดี และก็เกลือ
แม่นบ่ค่ะ โอ้
เข้าไปในนี้มันจะเข้ากันพอดีเลย
หน้าตาท่าทางสู้มาคงต้องแซ่บแน่ๆเลยจ้ะ
ใช่ แซ่บค่ะ เพราะว่าทำรสจัดเนาะ แล้วเราจะห่อ
จ้ะ แม่น
ห่อเพราะว่าได้ ได้แล้ว เราต้องห่ออีก เพราะว่าเพื่อนบ้านเยอะ
อ๋อเพื่อนบ้านเลยแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ
<chuckles>
อาหารแบบบ้านๆแบบพื้นบ้านของเราบ้านเราเนาะอาหารอันนี้สไตล์ของอีสานห่อหมกแบบใบตองเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ แม่นเพราะว่าถ้าเรา
อืม
อั่น บ่หมกนี่ มันก็จะบ่หอมเนาะ เราต้องใช้ใบตองหมกแล้วมันก็จะหอมเนาะ
แต่ความหอมจากใบตองมันมาจาก
แม่น เอาความหอมจากใบตอง
อืม นี่ค่ะ อ่า คือเราทำแบบบ้านๆแบบอ่าแบ่งปันเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านได้ได้กินน้ำเนาะ
ได้กินอิ่ม
ลูกเต้าในครอบครัวก็อบอุ่น
จ้ะ แม่น
อืมเราทำอาหารกับข้าวทุกวันเนาะ
ใช่ใช่
ได้ความอบอุ่นแล้วก็ได้ทานอาหารที่อร่อยโดยฝีมือเราเนาะ
ฝีมือเราแล้วก็ ได้เยอะ ได้เยอะมาก
วัตถุดิบเราก็หาเอานำบ้านง่ายๆเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ เป็นความสุขแล้วก็อบอุ่นในครอบครัวแบบนี้แหละค่ะทำกินเองเนาะทำกินเองแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าถ้า อั่น เราอันนี้ เพราะว่าปลานี่ กินปลามันก็จะมีประโยชน์หลายเนาะ เพราะว่าปลา
แม่นจ้ะ
ส่วนมากจะเน้นปลา
โอ้นี่เนาะ
กินปลา ใช่ เราจะเน้นกินปลานะคะ อาหารของเราจะกินปลา
กินปลาอัน ได้สุขภาพดีแล้วก็อร่อยด้วยนะคะเนาะ
แม่น ส่วนมากจะเน้น
ค่ะปลาบ้านๆเนาะค่ะเนาะ
จะเน้นปลา
ปลาใส่ใส่วัตถุดิบในบ้านเราพร้อม ก็ วันนี้ก็มาทำอาหารกับข้าวกันกับแม่แอ๋วนะคะวันนี้เนาะ
แต่ว่าเราก็จะกินปลาทุกวัน
แม่นอยู่
เราเน้นปลา
ค่ะอันนี้ก็ชอบปลาเหมือนกันเนาะทำเมนูได้หลากหลายเนาะเพราะว่าจะเป็นต้มเป็นแกงเป็นป่นเป็นลาบหรือไม่ก็เอามาทำเป็นหมกนี่ก็
ถ้า แม่น
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ
เราเน้นปลา ปลานี่มันจะนึ่งก็อร่อย หมกก็อร่อย
ค่ะ
ปิ้งย่าง แกง ต้ม อร่อยหมด
แม่นค่ะแม่น
ใช่
นี่ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ โอเคค่ะวันนี้เรามา
โอเค
ทำไอ้หมกปลาให้ดูก่อนนะคะนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะทำอะไรเมนูอะไรกันกับแม่แอ๋วสวรรค์บ้านนานะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะไปทำอะไรสวัสดีค่ะ
จบแล้ว ค่ะ